สวัสดีครับหมอรุจครับผมหมอมีเทคนิคในการดูแลรักษาหลุมสิวมาฝากกันนะครับโดยจะเป็นตั้งแต่การวิเคราะห์ชนิดหลุมสิวนะครับผมจนถึงการวางแผนการรักษาแล้วก็แนวทางการรักษาที่หมอใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็อัปเดตเทรนด์ต่างๆนะครับอย่างแรกสุดเลยที่สำคัญนะครับการวิเคราะห์ลักษณะหลุมสิวนะครับ โดยหมอจะดู ชนิดของหลุมสิว ความรุนแรงของหลุมสิวลักษณะชนิดความเข้มของสีผิวนะครับแล้วก็ว่าคนไข้เนี่ยจะสามารถพักหน้าได้นานเท่าไหร่ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับจะส่งผลต่อการวางแผนการรักษาอย่างมากเลยหลุมสิวชนิดที่เป็นบุ๋ม atrophic acne scar นะครับก็จะแบ่งง่ายๆก็คือจะเป็น ice pick ice pick เนี่ยก็คือจะลึกมากกว่า ความ กว้างนะครับส่วนมากนี่กว้างน้อยกว่า2มิลลิเมตรนะครับอันหรือว่าที่ว่าเขาเรียกว่าหลุมปากจิกนะครับ2 rolling scar rolling scar เนี่ยจะมีความกว้างมากกว่าความลึกนะครับผมอันที่3เนี่ย สำหรับ rolling scar เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าพังผืดที่ดึงรั้ง จากก้น หลุมจนถึงผ่านชั้นไขมันบางอันเนี่ยอาจจะไปถึงชั้นกล้ามเนื้อเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพังผืดใน rolling เนี่ยจะค่อนข้างเยอะอีกอันนึงซึ่งเป็นหลุมที่มีปัญหาในการรักษาก็คือเป็น box scar นะครับผมซึ่ง box scar เนี่ยนะครับจะเป็นหลุมที่มีขอบชัดนะครับเหมือนกล่องลงไปจะแบ่งเป็น ตื้นก็คือน้อยกว่า2มิลแล้วก็ 2-4 มิลซึ่งเป็นลักษณะชนิดที่ลึกนะครับการ แบ่งส่วนมากเนี่ยนะครับผมหลุมสิวเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าหลายๆชนิดร่วมกันนะครับจะเป็น rolling บวก box scar มี ice pick อะไรต่างๆร่วมด้วยนะครับดังนั้นการรักษาเทคนิคเนี่ยจะใช้เทคนิคหลากหลายเนี่ยจะได้ผลดีกว่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวอย่าง ทางขวามือสุดก็คือเขาเรียกเป็น hypertrophic acne scar บางคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายที่มีสีผิวเข้มๆหน่อยแล้วก็บริเวณกรอบหน้าเนี่ยนะครับหรือบริเวณหน้าอกเนี่ยหลุมสิวจะเป็นลักษณะคือแผลเป็นนูนคล้ายๆคีลอยด์นะครับผมส่วน หลุม ปาก atrophic คือหลุมที่มีการยุบตัวนะครับไปหลุมที่มี atrophic นะครับยุบตัวก็จะแบ่งเป็น rolling scar box scar ขอบชัดใช่ไหมครับแล้วก็ ice pick scar หลุมปาก แคบจิกการ
ครับผมเราก็มาดูลักษณะของหลุมสิวกันนะครับ
จำแนก ชนิดหลุมสิวเพื่อวางแผนการรักษาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ
ซึ่งส่วนมากหมอจะประเมินก่อนเพื่อวางแผนการรักษาให้ดีที่สุดนะครั
บางท่านเนี่ย เป็นลักษณะ rolling แล้วก็มีการพังผืดเยอะๆเลย
เทคนิคนึงก็คือหมอจะใช้แสง นะครับ
แล้วก็ต่อให้ไปทำเป็นลักษณะ ของพวก fractional radio frequency หรือว่าพวก Ematrix หรือว่า fractional CO2 เยอะๆเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับเหมือนในรูปเนี่ยหมอจะใช้เทคนิคเรื่องแสงนะครับ
เนี่ยนะครับจะเห็น เนี่ยนะครับ จะเป็น
มาวิเคราะห์ อันนี้ก็จะเป็น box scar ใช่ไหมครับผม
box scar นะครับนี่ก็จะเป็น box scar ขอบจะชัดใช่ไหมครับ
ในรูปนะครับผม
ขอบจะชัด
ก็จะอันนี้ก็เป็น box scar นะครับผมแล้วบางคนเนี่ยก็จะมี linear scar ร่วมด้วยนะครับ
3-5 มิล แล้วจะมีลักษณะของ rolling scar อยู่ด้วย
มี rolling มี
นี่เป็นลักษณะ rolling scar
box scar จะค่อนข้างเด่นนะครับขอบเขตชัด
นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยคือ volume ที่ขาดไป
แล้วก็ จะเป็น
volume loss นะครับ
depressed scar พวก
อันนี้ ตัวนี้จะเป็นแผลเป็นที่
rolling scar นะครับผมแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะอีกอันหนึ่งคือจะเป็น
น่าสนใจชนิดหนึ่งคือตัว linear scar
linear scar ซึ่งเป็นเส้น
เห็นไหมจะเป็นเส้นอย่างนี้จะไม่มีพังผืดเลยจะตัด
นะครับ
ดูลักษณะของนะครับของ
การวิเคราะห์หลุมสิวเนี่ยจะวางแผนการรักษาอย่างมากส่งผลต่อวางแผนการรักษา
นี่ นี่จะเป็น
หลุมอันนี้ก็คือจะเป็น
box scar ที่เกิดขึ้นมา
box scar นะครับผม
นะครับ นอกจากการ subcision แล้วอาจจะใช้เป็นเขาเรียกว่า punch excision ตัดออก
แล้วก็จะมีเป็นพวก ice pick scar แล้วก็จะมี rolling scar ด้วย
ได้นะครับแต่ปัจจุบันเทคนิคการ subcision ได้ผลดี
แล้วการประเมินอีกอย่างหนึ่งคือการ ลักษณะการคลำลักษณะพังผืดนะครับ
ไม่ต้องใช้มีดก็ได้บางทีก็เป็น volume ที่หายไปนะครับ
ถ้าเกิดพังผืดมี ความแข็งมากเนี่ยนะครับ ส่วนมากหมอจะนิยมใช้เป็นการ
ตอนนี้ก็จะเป็น scar ตรงนี้
subcision หรือว่าการตัดพังผืดด้วยเทคนิคพิเศษคือ Canula Subcision
ice pick box scar แล้วก็ linear scar
ร่วมด้วยนะครับ เพื่อผลการรักษาที่ดีขึ้น
เป็นลักษณะของ ice pick scar
จะเห็นว่าผิวเนี่ยบางทีเนี่ยหลุมสิวเนี่ยจะมีการขาดคอลลาเจน
จะเป็น rolling ใช่ไหม
นะครับผม ทำให้เป็นแอ่ง
box
ยุบลงไป ดังนั้นเนี่ยการรักษาเราก็คือนอกจากการตัดพังผืดแล้วเนี่ยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นการใช้พวกเลเซอร์ fractional
จะเห็นว่าจะ มีความ
laser
ไม่เรียบ
picosecond laser fractional radio frequency เนี่ย
ดังนั้นเนี่ยการตัด
จะ
แล้วก็
ช่วยกระตุ้นการสร้างด้วยเนี่ยนะครับหมอก็จะประเมินดูว่าพังผืดเนี่ย
ตรงนี้ rolling scar มันได้
มีความหนาแน่นมากไหมนะครับ
พังผืดเริ่มดีขึ้น
ถ้าเป็นความรุนแรงมากเนี่ยหลุมสิวบางที รุนแรงมากเนี่ยครับผมการหลุมสิวจะไม่สามารถดึงขยับได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะมาวางแผนนะครับ mark ไว้ว่าการรักษาแต่ละบริเวณเนี่ยจะวางแผนการรักษาใช้พลังงานเท่าไหร่ก็จะมาวางแผนนะครับว่าบริเวณนี้จะใช้การตัดพังผืดนะครับบริเวณนี้จะใช้การทำเลเซอร์ เช่นเป็นกลุ่ม picosecond laser หรือบางจุดที่เป็น box scar เนี่ย ขอบชัดก็จะใช้เป็น ablative laser ในการกรอผิว หรือว่าบางหลุม ice pick scar เนี่ยก็จะใช้เป็นลักษณะของTCA cross การแต้มกรดเพื่อวางแผนการรักษาให้ดีที่สุดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยหลุมสิวเนี่ย เขาเรียกว่าการใช้ก็ต้องอาศัยการประเมินลักษณะชนิดหลุมสิว แล้วก็การรักษาที่ใช้ multimodality คือการรักษาที่ใช้หลายแบบ เช่น การตัดพังผืดก็เป็นการตัดจากภายในผิวใช่ไหมครับ 2. การใช้เลเซอร์หรือ fractional radio frequency เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากภายนอก เพื่อผลการรักษาที่ดีที่สุด เหมือนกลุ่มที่เป็น rolling scar นะครับ หมอก็จะใช้เทคนิค Canula Subcision ซึ่งการตัดพังผืดก็จะมีหลายเทคนิคมากเลยนะครับผม แต่ถ้าใช้เข็มเล็ก 30 แล้วจิ้มๆเนี่ยส่วนมากไม่ได้ผลนะครับผม แล้วก็อาจจะใช้เป็นกลุ่ม picosecond laser นะครับ ซึ่งหลักๆก็คือจะเป็นกลุ่ม picosecond laser MLA นะครับว่า multi lens array นะครับ หรือว่าเป็น poly lens array ซึ่งจะปล่อยออกมาเป็น fractional picosecond laser อีกอันหนึ่งที่หมอ ใช้ ก็คือ การใช้ fractional radio frequency นะครับผม นะครับ การหนึ่งที่ต้องประเมินนะครับ คือเรื่องของความรุนแรงของ หลุมสิวนะครับ โดยจะประเมินจากเป็น Baron grading scale นะครับ อันแรกเกรด1เนี่ยก็เห็นจะสักเป็นเห็นเป็นรอยแดงๆเฉยๆก็ macular erythema นะครับผม อันที่2เนี่ย เกรดอันที่2เนี่ยจะเห็น ภายในระยะ 50 เซนติเมตร แล้วก็แต่ว่าสามารถใช้เครื่องสำอางปกปิด ใช้เครื่องสำอางปกปิดได้นะครับ ส่วนเกรดที่3เนี่ยคือจะเป็นรุนแรงมากขึ้นนะครับผม คือไม่จะเห็น ภายในระยะ 50 เซนติเมตร แล้วก็ไม่สามารถใช้เครื่องสำอางปกปิดได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้เทคนิคการดึงผิว ออกมาแล้วเนี่ยดึงผิวเนี่ยลักษณะหลุมสิวเนี่ยยังสามารถมีการขยาย หดตัวนั้นได้นะครับขยายได้ ส่วนถ้าเกิดเป็น ชนิดที่ 4 ความรุนแรงระดับที่4เนี่ยหลุมสิวจะพังผืดแน่นมากไม่สามารถ ใช้การดึงขยายหลุมสิวได้เลยนะครับทำไมถึงต้องดูความรุนแรงนะครับ เพราะความรุนแรงเนี่ยจะบอกถึง แนวทางการรักษาว่าจำนวนครั้งที่ต้องใช้เทคนิคที่ต้องใช้นะครับ อาจจะเป็นพวกกลุ่ม macular acne scar ที่เป็นแดงๆเฉยๆนะครับ อาจจะใช้การรักษาสิวทายาสิว หรือว่าใช้เป็นพวกกลุ่ม pulse dye laser อันนี้ก็จะดีขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอันที่4เนี่ยซึ่งมีความลึกความรุนแรงมาก มีพังผืดเยอะมากเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นพวกกลุ่มการตัดพังผืดใช่ไหมครับร่วมกับการทำเลเซอร์อื่นๆ อันนี้ก็จะบอก คนไข้ผู้รับการรักษาได้เลยว่า อันนี้เนี่ยเป็นเยอะนะ ต้องใช้การจำนวนครั้งในการรักษา แล้วก็เทคนิคการรักษาต่างๆ เหล่านี้ ประเมินเสร็จแล้วนะครับ การรักษาหลักๆ ในปัจจุบันนะครับผมกลุ่ม Box Scar นะครับผมอาจจะใช้เป็นพวกเลเซอร์ ablative laser ต่างๆนะครับเป็น TCA นะครับ iPic เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกเลเซอร์ต่างๆ TCA หรือว่าการตัดพังผืดโดยใช้ punch excision คือตัดออกไปเลยนะครับผม ส่วน rolling เนี่ยอาจจะเป็น subcision ตัดพังผืดนะครับ subcision แล้วก็เป็นพวก radio frequency microneedling พวก radio frequency ที่มีเข็มนะครับ fractional radio frequency infini แฟกทอร่าเป็นต้น ส่วนแผลเป็นที่มีความนูนเกี่ยวว่าเป็นคีลอยด์นะครับอาจจะใช้เป็นเลเซอร์ร่วมกับการฉีด ตัดพังผืดนะครับผมหรือว่า subcision เนี่ยเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพดีมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะสำหรับ rolling scar นะครับหรือว่าคนที่เป็นพังผืดเยอะๆนะครับผมหลักการเนี่ยก็คือการใช้เป็นเข็มหรือว่าใบมีดนะครับชนิดพิเศษในการใช้ มีเลือกใช้ตั้งแต่ cannula นะครับผมซึ่งอาจจะมีปลายตัดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยในการตัดพังผืดอย่างมาก ซึ่งอาจจะมีขนาดใหญ่นิดนึง จนถึงเข็มที่อาจจะคุ้นๆ ก็คือเป็นพวก no core needle นะครับหรือว่าเป็นใบมีดชนิดพิเศษนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอาจระหว่างการที่เราทำ subcision เนี่ยนะครับก็จะมีการใส่พวก growth factor PRP เกล็ดเลือดเข้มข้นฟิลเลอร์ต่างๆด้วยนะครับ การตัดพังผืดให้ได้ผลเนี่ยนะครับต้อง 1 ต้องตัดให้ มีการตัดพังผืดอย่างจริงจัง ให้มีการ release ของ จะรู้สึกว่าหลุมสิวเนี่ย โล่งตื้นขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะใช้เทคนิค มีการใช้พวกเกล็ดเลือดเข้มข้น PRP ซึ่งจะมี growth factor นะครับ ซึ่ง growth factor ตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วย ในการซ่อมแซมหลุมสิว ลดความรอยแดงอะไรต่างๆ หลังการหลุมสิวได้นะครับผม ซึ่งที่สำคัญคือต้องตัดให้พอนะครับผมการใช้เข็มเล็กๆ เช่นเข็มเบอร์ 30 หรือ 32 จิ้มๆเนี่ยส่วนมากไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
มีตรง
การตัดพังผืดเนี่ยจึงเป็นเทคนิคที่หมอนิยมใช้ แล้วก็มีการใช้โดยการประยุกต์ใช้หลายอุปกรณ์นะครับผมอาจจะเป็นพวก no core needle ที่ทุกคนได้ยินจะเป็นเข็มใบมีดชนิดพิเศษใช่ไหมครับ หรือว่าจะใช้เป็น Cannula
ขอ ซูม
V strip Cannula เนี่ย
ซูมก็
จะตัดได้ดีมากนะครับผมแต่จะมีการบวมช้ำตามมาได้ แต่ก็คือผลเนี่ยจะค่อนข้างดี หลังตัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลุมสิวที่ มีการบุ๋มลงไปเนี่ยดูตื้นขึ้นนะครับ ดังนั้นต้องตัดให้พอ ตัดให้มีการ ตัดพังผืดให้มากนะครับ แล้วก็การตัดเนี่ยจะต้องใช้เขาเรียกว่า multi level คือตัดทั้งพังผืดชั้นลึก แล้วก็พังผืดชั้นตื้นด้วยนะครับ เพราะพังผืดจะมีหลายชั้นเหมือนที่หมอบอกไป นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีการฉีดเป็นพวกตัวกระตุ้นการสร้างต่างๆ ที่เป็นพวก DNA กระตุ้นช่วยกระตุ้นการซ่อมแซม โดยเฉพาะ กลุ่มที่มี พังผืดเยอะมาก แล้วก็มีการบุ๋มของหลุมสิวหรือว่าผิวขาดคอลลาเจนมากเนี่ยนะครับ การใช้พวกนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ นอกจากนี้เนี่ย ตัดให้มากพอนะครับ ตัดหลายชั้น แล้วก็เทคนิคการตัดพังผืดเนี่ยก็ต้องให้เหมาะกับชนิดหลุมด้วยบางอันนี้มีพังผืดแต่จากในรูปเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นขาวๆเนี่ยนะครับหมอจะใช้เทคนิคการตัดพังผืดชั้นลึกและชั้นตื้น เพื่อให้ได้ผลการรักษาดีที่สุด
ซูม สองฝั่งนะครับนี้จะทำเป็น needle เทคนิคจะเห็นว่ามัน
อีกเทคนิคหนึ่งที่ เหมาะสำหรับไอ้ Big scar หรือว่า Box scar ที่ขอบชัดๆนะครับก็คือการใช้
จะโฟกัสได้ จะ โฟกัสหลุมลึกได้ละเอียด
TCA Cross เทคนิคนะครับ ซึ่ง TCA Cross เนี่ยจะเป็นการใช้กรดความเข้มข้น
ส่วนนี้จะเป็น
สูงนะครับ คือกรด TCA Trichoacetic acid นะครับแต้มลงไปที่
ใช้ ไม้จิ้มฟันคลิกๆนะครับ
ฐานของหลุม หลังจากแต้มออกไปแล้วเนี่ยจะเขาเรียกว่าทำให้เกิด coagulation necrosis
เก็บได้ จะได้เก็บได้ละเอียดที่สุด
แล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน หลังทำเนี่ยจะเห็นเป็นขาวๆเนี่ยนะครับ อาจจะใช้เทคนิคทั่วไปก็อาจจะใช้เป็นลักษณะคือ
ขอเปลี่ยนจุดที่เพิ่มเป็นหัว ซูมจาก
ไม้จิ้มฟันนะครับผม แต่ที่หมอชอบใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะของเข็ม ซึ่งจะ control ควบคุมปริมาณแล้วก็ตำแหน่งต่างๆได้ อาจจะเป็น dropping technique painting technique นะครับแต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่อง ความเข้มข้นนะครับ แล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีที่เหมือนจะง่ายแต่จริงๆเราต้องใช้ประสบการณ์
แล้วก็ end point ที่เราต้องการก็คือขึ้นเป็นขาวแบบนี้ตามบริเวณที่เราต้องการนะครับผม
ในการทำพอสมควรเลย อีกเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับ คือตัว Picosecond laser ซึ่ง เทคนิคหนึ่งก็คือเป็น multiple lens array เทคนิคนะครับ ซึ่งจะปล่อยคล้ายๆกับลักษณะ fractional จะเป็นเลนส์รังผึ้งนะครับ จะทำให้พลังงานของ picosecond laser เนี่ยสูงขึ้นกว่าการปล่อยโหมดปกติ 20 เท่านะครับผมทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่า vacuole เหมือนในรูปนะครับในผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้นะครับ หลังทำมันจะแดงๆนิดนึงนะครับตรงนี้จะเหมาะสำหรับหลุมสิวที่ ไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ปกติเนี่ยของหมอเนี่ยจะนอกจากจะใช้ fractional MLA แล้วเนี่ย หมอจะใช้เป็นเทคนิคคือ Deep Focus กับ Zoom Mode เทคนิคพิเศษของ Picosecond laser เน้นหลุมลึกนะครับผม ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการแดงนิด แดงหรือว่าเป็นสะเก็ดนิดนึง แต่ผลที่จะได้เนี่ยจะดีกว่าการใช้
ใส่
MLA อย่างเดียวครับ ดังนั้นเนี่ย Picosecond laser เนี่ย
นี่จะเป็นหัวซูมนะครับ
ได้ ผลดีนะครับผม ร่วมกับหมอจะส่วนมากจะใช้ร่วมกับการตัดพังผืด Canula Subcision หรือว่าการทำ TCA นะครับช่วยลดรอยดำรอยแดงแล้วต่างๆแล้วก็หลุมสิวตื้นขึ้นอย่างชัดเจนเลยถ้าเลือกใช้เทคนิคที่เหมาะสมใบหน้าเนี่ยอาจจะพักตั้งแต่ใช้ MLA อย่างเดียวจะพักตั้งแต่ประมาณ 2-3 วันแดงๆชมพูชมพูนะครับแต่ถ้าไป Full Mode ใช้ Deep Focus กับ Zoom ด้วยเนี่ยอาจจะต้องพักประมาณ 3-5 วัน เทคโนโลยีหนึ่งก็คือ fractional microneedle RF นะครับ คือการใช้พลังงานคลื่นวิทยุนะครับ ที่หมอนิยมใช้ชอบใช้ก็คือตัว Infini ของ Introtonic นะครับ จะเป็นเทคนิคของเขาคือจะเป็นเข็มที่สามารถปรับความยาวได้นะครับตั้งแต่ 0.5 จนถึง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งการที่เข็มปรับความยาวได้เนี่ยเราก็จะสามารถสร้าง พลังงานที่ปล่อยจากคลื่นวิทยุไปในเข็มเนี่ยลงไปในผิวชั้นลึกได้นะครับผม ได้การยิง1ครั้งเนี่ยได้เป็นหมื่นจุดพลังงานเลยนะครับ นอกจากนี้ก็เหมือนกับการตัด subcision ด้วยนะครับ หมอจะนิยมใช้ในคนที่มีความหย่อนคล้อยร่วมด้วย เพราะว่าคลื่นพลังงานวิทยุเนี่ยร่วมกับ Radio Frequency RF เนี่ยจะช่วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย หมอจะเลือกใช้ในคนที่ 1 อาจจะมีการทำ รักษามาแล้ว เช่น Subcision บวก Picosecond Laser Full Mode แล้ว หลังๆเนี่ยยังเหลือเป็นความหย่อนคล้อยของผิว คอลลาเจนยังขาดอยู่ ก็อาจจะใช้เป็นตัว infini RF หรือในคนที่มีความหย่อนคล้อยของผิวอยู่ด้วยนะครับ ผมจะได้ 2 ประโยชน์เลย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็รักษาหลุมสิวเนี่ย หมอก็จะใช้ Infini Microneedle RF ประสิทธิภาพนี่ก็ดีเลยนะครับ หลังทำเนี่ยอาจจะมีเลือดซึมๆเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นลักษณะเข็มพิเศษ ปรับความลึกได้แต่ละบริเวณ เช่นแก้มเนี่ยก็จะใช้ความลึกระดับหนึ่ง เราสามารถปรับความลึกที่ 3.5 เพื่อ จุดพังผืดลึกที่สุดใช่ไหมครับ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใช้ 1.5 ถึง 2 มิลลิเมตรต่างๆ นี่ก็เป็น เรียกว่า เครื่องจากอเมริกาที่มีประสิทธิภาพดี มีการใช้ทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็ประสิทธิภาพได้ผลดีเช่นเดียวกัน เทคนิคหนึ่งซึ่งมีการใช้มานานแล้วระยะหนึ่งนะครับ คือเป็นพวกกลุ่ม ablative laser ซึ่งอาจจะเป็นพวก ablative CO2 ablative erbium YAG นะครับผม หรือว่าซึ่งมันจะแบ่งเป็นกลุ่ม fractional คือจะออกมาเป็นจุดๆๆๆๆกับ ablative full beam เต็ม พื้นที่เลยนะครับผมก็จะมีการใช้นะครับหมอจะมีเทคนิคการใช้โฟกัส full beam เน้นเฉพาะจุดที่ลึก โดยเฉพาะ box scar นี่จะได้ผลดีมากนะครับ อย่างไรก็ตามข้อจำกัดของการใช้ CO2 Professional CO2 คือมีโอกาสเกิดรอยดำตามมาได้ในคนไทยเนี่ย ถึง 90% นะครับ ดังนั้นเนี่ย ความนิยมก็อาจจะลดลงมาเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่มีมานะครับ หลังทำ CO2 ก็จะมีตาราง fractional CO2 ที่หลาย ๆ คนเคยทำเนี่ยก็จะมีตารางเป็นจุดๆๆๆใช่ไหมครับ ประมาณ 15 ถึง วันถึง 1 สัปดาห์สะเก็ดต่างๆ ก็จะหลุดออกไป การดูแลหลังทำมีความสำคัญมากนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับผมมีการใช้ตัดพังผืด หลายที่เหมือนกันนะครับผมก็คือการใช้แรงดันจากลมแรง Air Dissector นะครับแรงดันอากาศในการตัดพังผืดจะเหมาะกับพังผืดที่ อยู่ตื้นๆนะครับผมเป็นชั้นบนๆ อันนี้หมอก็มีการใช้ร่วมกับหลังทำ Pico หรือจะทำ Infini หรือว่าตัดพังผืดชั้นลึกด้วย Cannula แล้วยังเหลือเป็นพังผืดชั้นตื้นอยู่เนี่ยนะครับอาจจะมีการใช้เทคนิคนี้ร่วมด้วยก็จะเสริมประสิทธิภาพการรักษาได้ดียิ่งขึ้น โดยสรุปนะครับผมการวินิจฉัยเขาเรียกว่าชนิดของหลุมสิวและความรุนแรงของหลุมสิวเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเป็น rolling เป็น box เป็น ice pick หรือว่าเป็น hypertrophic scar เพื่อที่เราจะได้วางแผนการรักษาหลุมสิวได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามหรืออยากปรึกษาสามารถส่งรูป หรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมหมอจะได้ให้คำแนะนำเบื้องต้นได้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ สำหรับหลายๆคนนะครับที่มีปัญหา เรื่องการรักษาหลุมสิวนะครับหลายๆคนเนี่ยจะผ่านการรักษาหลายเครื่องละทำ fractional CO2 มาเป็น 10 ครั้งอะไรเนี้ยนะครับ ที่หมอแนะนำอาจจะเป็นเรื่องของการตัดพังผืดที่เหมาะสม การเลือกใช้เครื่องมือที่ตอนนี้เนี่ย Picosecond laser ก็มีประสิทธิภาพดีมากนะครับผมและร่วมกับการใช้อื่นๆ เช่นพวก TCA Cross การตัดพังผืด หรือว่าเป็นพวก Infini Microneedle RF ครับ ขอบคุณมากครับ